เอลกลาซิโกเที่ยวนี้นะครับที่บ้านบาร์เซโลนา อย่างเดียวเลยครับที่แฟนบาร์ซ่ารอคอยกันอยู่ต่อให้มาดริดเป็นแชมป์ยุโรปหรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับต่อให้ได้เข้าชิงไปแล้วบาร์ซ่าต้องเอาชนะราชันชุดขาวให้ได้ครับเพื่ออะไรเพื่อให้คุยเกทับกันตลอดนะครับพวกเขาเป็น2แชมป์ในสเปนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็นเกมเต็มสูบของเมสซี่คูตินโญ่หลุยส์ซัวเรส ดาน่าเขาใส่แน่ในขณะที่เรอัลมาดริดเองน่าจะอ่อนล้ากว่าเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์นั้นบดกับบาเยิร์นมิวนิกแบบโอ้โหแทบจะโก่งคอเล่นเลยนะครับกว่าจะเข้าชิงไปได้แล้วนักเตะหลายคนสภาพร่างกายก็ยังไม่พร้อมแบ็คขวากาบาคาวก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับดูแล้วเนี่ยสภาพทีมไม่นิ่งเพราะฉะนั้นไปเยือนผมว่ามาดริดโอกาสที่จะ ชนะน้อยมากครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยโอกาสเสมอมีแต่ผมคิดว่าจะเป็นเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาด้วยความเก็บกดต้องการขย่ำให้ได้ ฉลองแชมป์ของตัวเองแล้วก็เอาชนะเรอัลมาดริดนะครับเพื่อความสะใจผมคิดว่าบาร์เซโลนาจะบดเอาชนะเรอัลมาดริดได้ครับ